สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับเกม BleachEternalSoul นะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ตัวละครอีเวนต์ใหม่ที่จะเข้าเซิร์ฟ เอ่อเซิร์ฟ global แล้วก็เซิร์ฟเรานะ ซึ่งเซิร์ฟ global น่าจะเข้าประมาณวันที่ หก พฤษภานะ แล้วเซิร์ฟเราเข้าประมาณวันที่ เจ็ด พฤษภานะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเค ตัวละครที่จะเข้าก็คือตัวละครที่มา collab กับเกมเราเป็น อ่าเป็นเป็นครั้งแรกนะที่มีการ collab ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ global เท่าที่เห็นก็คือยังไม่มีตัวไหนเข้ามา collab ด้วย ก็คือจะเป็นเอ่อ collab กับอะไรนะ อะไร The Burn Witch อะไรสักอย่างเลย <laughs> โอเคนั่นแหละจะเป็นอะไรสักอย่างเลย Burn Witch หรืออะไรสักอย่างเลยจำไม่ได้นะ โอเค จะเป็นตัวละครนิฮาชิ อันนี้ผมไป search หาแล้วมันไม่ได้เขียนว่านิฮาชินะ มันเขียนสระอินะ ก็คือนิฮาชิ นิฮาชิโนเอลนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเกมมันแปลผิดหรืออะไรนะ ซึ่งชื่อคลิปผมมันน่าจะเป็นสระอิแหละตาม ตาม Google ตาม YouTube ของคนส่วนใหญ่นะ ซึ่งในเกมนี้แปลภาษามันก็ค่อนข้างห่วยแตกนะ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ โอเค จะเป็นนิฮาชิโนเอลตัวนี้แล้วก็นินนี่สเปง อ่านว่าสเปงโคนะ ซึ่งถามว่าเคยดูไหมก็ไม่เคยดูเลยนะ ไม่รู้ด้วยมันคือตัวอะไรทำอะไรได้นะ <laughs> โอเค รู้แต่ว่าจากที่ดูดู skill แล้วมันจะมีเขียนว่าเวทมนต์นะ magic เนี่ย magic เจ็ดสิบห้า ก็คือเป็นเวทมนต์นะ แล้วดูจากชุดและอุปกรณ์แล้วน่าจะเป็นประมาณ เอ่อ น่าจะเป็นการ์ตูน ไม่แน่ใจเป็นการ์ตูนหรือเป็นนิยายนะ น่าจะเป็นแนวแบบ เป็นโรงเรียนจอมเวทนะ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ย ดูจากดูจากชุดแต่งกายนะ เพราะชุดมันคล้ายๆกันนะสองตัวนี้ แล้วก็ skill มันจะเป็น magic หกแปดอย่างงี้นะ มันจะเป็นชื่อ magic เห็นไหม magic ซึ่งแม่งไม่แปลไทยด้วย โอเค อันนี้ เนี่ย อย่างตัวพวกเนี้ยมันยังจะเขียนแปลไทยนะ ซึ่งไอ้นี่มาชื่อ skill มึงก็ไม่แปลไทยให้เนาะ คืออะไรเนี่ย มีแปลอันบางอันนะ อันนี้ อันนี้แปลอยู่นะ ทีมเป่าขลุ่ย ส่วนนี้เป็น magic ยี่สิบแปดเรนโดเวล ไม่ใช่เรนโบ เรนนี่เวลนะ แล้วก็นี้เป็นซูเปอร์เนลเจลไม่รู้นะอ่านถูกอ่านผิดนะ ภาษาอังกฤษไม่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ โอเค มา มาดูตัวละครแรกเลยนะ เป็นตัวละคร นิ hahel เอ้ย ไม่ใช่นิ hahel นิฮาชิโนเอล เอาชื่อรวมกันละ นิฮาชิโนเอลนะ เป็นตัวละครสายมังกรนะ นี่ตัวละครสายมังกร ความชำนาญเป็นสายโจมตี อ่า carry โจมตีแนวหน้า skill แรกเสียงขลุ่ย เออ นี่ยังเป็นภาษาไทยเลยเว้ย มึงจะแปลไทยก็แปลไทยไม่หมดเนาะ เสียงขลุ่ยสร้างความเสียหายเดี่ยว ถ้าติด skill ย่อยก็เพิ่มอัตราคริให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสองรอบ เฉยๆนะนี่ผมว่าเฉยๆ ต่อไปจะเป็น magic เอ่อ magic เจ็ดสิบห้า Gathering Cloud นะ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้า skill ครั้งนี้มองข้ามอัตราลด damage ของเป้าหมายโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์หาก skill ครั้งนี้ติดคริภายในเป้าหมายโจมตีที่เป็น unit ที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดจะได้รับ damage เพิ่มเติมเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack นิฮานิฮาชิโนเอลหลังปลุกตื่นจะเพิ่ม damage จำนวนมากเพิ่มอัตราคริของ skill ครั้งนี้ เพิ่มผลมองข้ามอัตราลด damage ของ skill และเสริมผลมองข้าม def เพิ่มเติมและเพิ่มผล อ่าและเพิ่มผล damage เพิ่มเติมที่มาจาก skill ติดคริและซึนฟูฟูรี่ของตัวเอง ก็คือใช้ ulti แล้ว ถ้าแบบปลุกตื่นนะ เวลาปลุกตื่นเสร็จปุ๊บใช้ ulti สร้างความเสียหายใส่ศัตรูแนวหน้า มองข้ามอัตราลด damage คู่ต่อสู้ แล้วก็ถ้าปลุกตื่นแล้วก็จะเป็นมองข้าม def คู่ต่อสู้ แล้วก็ถ้าใช้ skill นี้ติดคี อ่าเดี๋ยวนะเพิ่ม damage จาก skill ติดคีและฟื้นฟู fury ของตัวเองนะ ซึ่งเพิ่มเท่าไหร่น่าจะประมาณ สองสามร้อย ประมาณนี้นะ หรืออาจจะต่ำกว่าด้วยซ้ำนะอันนี้ไม่แน่ใจ โอเค ต่อไป สาม ดาวจะเป็นเพิ่ม Attack นะแน่นอนอยู่แล้วเป็นตัวละครสายโจมตีนะ ต้องเป็นเพิ่ม Attack แน่นอน ต่อไป passive หลักทีมเป่าคุย นิฮาชิโนเอลอัตราคีเพิ่มขึ้นหลังนิฮาชิโนเอลโจมตีจะเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องหนึ่งรอบ ต่อโจมตีศัตรูมีผลลด def เอ่อมีผลลด def ติดตัวจะสร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack โนเอล ซึ่ง ศัตรูมีผลลด def เหรอน่าจะใช้คู่กับอุนคิออร่าได้นะ เวลาอุนคิออร่า ulti เสร็จปุ๊บจะลด def คู่ต่อสู้ ซึ่งตัวอื่นที่ลด def ได้ผมนึกไม่ออกนะตอนนี้ โอเค แต่ว่ามันน่าจะมีอ่าเล่นได้กับทีมอื่นแหละ เป็นตัวละครสายคีนะ เพิ่มอัตราคีให้ตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพสุดก็น่าจะสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่โซคิ ได้แน่ๆ แต่ว่าเดี๋ยวรอจากตอน ตอนกิจกรรมมาเข้าเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะ พอนี้แบบมาวิเคราะห์กันแบบคร่าวๆนะ โอเค ต่อไปมาดู อ่าเดี๋ยวดูนี่ก่อน อ่า นี่หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดน่าจะเท่ากับตัวอื่นไหมหกสิบเจ็ด อ่า โอเค หกสิบเจ็ด เท่ากับตัวอื่นนะ ต่อไปเป็น passive เอ่อ ไม่ใช่ passive สีโซ สีทองนะ โซนที่สี่ ตัวละครป้องกันอัตราคีเพิ่มขึ้น ตัวละครป้องกันอัตราคีเพิ่มขึ้นก็ค่อนข้างห่วยแตกนะ แต่ว่าอัพไว้สาม ยังไงมันก็ต้องอัพนะ อย่างน้อยเอฟเฟกต์บนไม่ดี แต่ว่าส่วนมากเขาอัพเอา เอช พี ใน พี วี พี กันซะมากกว่านะ อันนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู เอ่อ นี่อะไรอะ ขุยใช่ไหมมันคือขุยใช่ไหม ขุย น่าจะขุยเลยนะ แล้วก็ชุดนักเรียน แล้วก็ตาตำราอะไรต่างๆ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพันธนาการ พันธนาการ collab พิเศษ อิจิโกะร่างปกติอันนี้น่าจะมีทุกคนอยู่แล้ว กลุ่มแม่มด อันนี้ก็ collab อ่ากับตัวของมันเองนะ บุคคลเย็นชา ชื่ออะไรนะ นานาโอะใช่ไหมเออ น่าชื่อนานาโอะนะ อิเซนานาโอะหรือเปล่าวะจำไม่ได้ น่าจะชื่อนานาโอะแหละแต่อีกนามสกุลเนี่ยจำไม่ได้ โอเค collab กับนานาโอะ ต่อไปจะเป็น นินนี่ นินนี่หรือมินนี่วะ นินนี่สแปงโคนะ โอเค ผมไม่ชัวร์นะว่าตัวไหนเป็นตัวละครแจกฟรีนะ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแป๊บนึง โอเค อันนี้เป็นตัวละครสุ่มนะ ดูได้จากมีเจ็ดสิบเศษ อันนี้คือตัวละครสุ่ม สองดาว สามสิบเศษ อันนี้คือตัวละครแจกฟรีนะ ก็คือสาย เอ่อ สาย สายมังกร เอ้ยไม่ใช่สายมังกร สายเสือ เออ เป็นตัวละครสายเสือ ถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวละคร ulti หมู่ด้วย ก็ถือเป็นตัวละครสายเสือ ulti หมู่อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะพอใช้การได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นตัวละครสายเสือนะ ความชำนาญ ทักษะ support ลด heal แก้ควบคุม support อีกแล้วเหรอ มันไม่มีตัว damage ที่เป็นสายเสือมาบ้างเลยยังไงวะ อะไรกันเนี่ย magic ยี่สิบแปด เลนี่เวล สร้างความเสียหายเดี่ยวถ้าติด skill ย่อยก็ลดอัตรา heal ของเป้าหมายโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องหนึ่งรอบก็เฉยๆนะไม่มีอะไรดีมาก ต่อไปจะเป็น ulti Magic หกสิบแปด Super Nail Gel Super Nail น่าจะเป็น ซูเปอร์ตะปูตะปูดอกใหญ่ๆนะส่วนเจลคืออะไรไม่รู้นะ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดลดอัตราต้านคีของเป้าหมายโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องหนึ่งรอบเพิ่มอัตราคีแถวหลังฝ่ายพันธมิตร สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสองรอบ หลังปลุกตื่นเพิ่ม damage skill ขึ้นอย่างมากเสริมความแกร่งของ debuff ต่อเป้าหมายโจมตีและ buff ต่อแถวหลังฝั่งพันธมิตร เพิ่ม damage คีให้ unit ฝ่ายตนที่ attack สูงที่สุดและลบล้างควบคุม อ๋อ อันนี้ถือว่าดีนะ อันนี้ถือว่ามันจะคล้ายๆกับ อ่า มันจะคล้ายๆกับลูเคียสองปี เออ มันจะเป็นผลคล้ายๆกันนะ ก็คือเป็น debuff อ่า debuff คู่ต่อสู้ แล้วก็เป็น buff ทีมเรานะ แต่ว่าของเนลนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะ debuff คู่ต่อสู้แถวหลัง ส่วนนี้มันคือมัน debuff ลดต้านคีศัตรูทุกตัว แล้วก็เพิ่มอัตราคีให้แถวหลังฝ่ายพันธมิตรของเรา แล้วก็ถ้าปลุกตื่นก็จะเอ่อ buff ก็จะดีขึ้นอีก แล้วก็เอ่อเดี๋ยวนะแถวหลังฝ่ายพันธมิตร แถวหลังฝ่ายพันธมิตรเดี๋ยวนะ เพิ่ม damage คีให้ unit ฝ่ายตนที่ attack สูงที่สุด damage คีก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยมันต้องเล่นกับทีมคีแน่นอน แต่ว่าปกติแล้วคนเขาก็เล่นทีมคีกันอยู่แล้วเนาะ ซึ่ง ถือว่าน่าจะเป็นตัวอีก buff อีกตัวนึงที่ผมว่าพอพอใช้การได้อยู่นะ อาจจะกรณีที่แบบว่าเราเล่นหลาย ๆ ทีมอย่างเงี้ย เราอาจจะเอาตัวเนี้ยแยกย้ายกับลูเคียนะ เอาไว้คนละทีมกัน ถือว่าเป็นตัว buff ทีมอีกทีนึง ถือว่าน่าจะพอใช้การได้อยู่ ผลควบคุมเหรอ เออเดี๋ยวนะ ผลควบคุม มันมีตรงไหนมาเขียนผลควบคุมตรงนี้ ไม่รู้นะ ผลควบคุมประกอบไปด้วย stun กลหนใบอัมพาตแช่แข็งพัวพันเสน่ห์เยอะเย้ยนะ โอเค มาต่อไปเป็น สาม ดาวจะเป็นเพิ่ม เอช พี นะ เป็นตัว support โอเค เป็น เอช พี ถือว่าโอเคอยู่ ต่อไปจะเป็น passive หลักทีมเป่าขลุ่ย เอ่อ นินนี่สแปงโค ลด เดี๋ยวนะ อัตราลด damage เพิ่มขึ้นเมื่อนินนี่สแปงโคออกรบหากเพื่อนร่วมทีมคนใดก็ได้หนึ่งคนโจมตีติดคีจะฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวละครที่สร้าง damage คีเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของตัวเอง และ แปดสิบ อ่า และฟื้นฟู แปดสิบ เดี๋ยวนะ และ แปดสิบ fury และสุ่มเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนลบล้างควบคุม เมื่อนินนี่สแปงโคตายผลนี้จะ โอ้ย ถือว่า ถือว่าดีอยู่นะ เป็นตัวที่แบบว่าเล่นกับทีมคีใช่ไหม ถ้าเพื่อนเราตีติดคี อ่า เดี๋ยวนะ ออกรบหากเพื่อนร่วมทีหาก หากเพื่อนร่วมทีมคนใดก็ได้โจมตีติดคีจะฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดและ แปดสิบ fury แล้วก็สุ่มเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนลบล้าง เอ้ย ถือว่าดีอยู่นะ พอๆกับไฮเนโกะป่ะ เดี๋ยวผมขอดูไฮเนโกะนะ ผม ผมยังไม่อ่าน skill ไฮเนโกะเลย passive ไฮเนโกะป่ะ เดี๋ยวนะตอนนี้เมย์ขึ้นไฮเนโกะโจมตีชั้นสูงสุด อ่านี่เมื่อไฮเนโกะอยู่ในสนามทุกๆรอบที่ฝ่ายตนจะเริ่มสุ่มลบล้างผลควบคุมให้ฝ่ายเอ่อฝ่ายตนหนึ่งตัวนี่ อันนี้คือ passive ไฮเนโกะที่เขาบอกว่า เอ่อลบล้าง debuff นะจะเป็นอันนี้ passive สี่ดาว ส่วนนินนี่สแปงสแปงโกนะ <laughs> ชื่อแม่งอ่านยากอย่างวะไม่คุ้นด้วยเลยนะ ผมไม่เคยดูนะเรื่องเนี้ยไม่เคยดูไม่เคยอ่านด้วย แล้วก็อ่าหลังจากนี้ทีมหนึ่งครั้ง มันไม่ได้เขียนนะว่า หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะ อันนี้เดี๋ยวเราต้อง test ตอนมันมานะ เพราะอันนี้มันไม่ได้เขียนนะ มันบอกว่าเมื่อ อืมหากเพื่อนร่วมทีมคนใดคนหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง โจมตีติดคิ หรืออาจจะได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะ คนใดคนหนึ่งเนี่ย ไม่แน่ใจความหมายเหมือนกัน เดี๋ยวรอ test ตอนมันเข้าเลยแล้วกันนะ โอเค อันนี้จะเป็นยี่สิบเอ็ดกับสิบหกเหรอ โอเค เท่ากับไอเซนถือว่าปกติแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวละครป้องกันอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น นี่อันนี้ดีนะ ตัวละครป้องกันอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น เหมาะสำหรับตัวละครที่เล่นเป็นสายบล็อกอย่างซาเอลนะ แล้วก็ลูคีดาฟามิยาลูเคียโซนิโนชิรายุกิที่ใครอยากเล่นเป็นสายบล็อกนะ อันนี้ก็ถือว่าเหมาะโอเคเลย ต่อไปเรามาดูพันธนาการ เออ นี่ก็อาวุธน่าจะเป็นขลุ่ยเหมือนกันเลยนะ เพราะมันเป็นทีมเผ่าเป่าขลุ่ยใช่ไหมทีมเป่าขลุ่ยก็ได้เป็นขลุ่ยแหละ แต่ว่าถ้าดูกลับกันนี่มันเหมือนปืนอยู่นะ นี่เป็นแบบเนี้ยตรงนี้ด้ามจับ อันนี้เป็น ไกปืนแล้วตรงนี้เป็นด้ามปืนนะ เออใช่ได้เหมือนกันนะ โอเคจะเป็นอะไรประมาณนี้ พันธนาการก็อิจิโกะเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน ส่วนอันล่าง โอ้ ผมทอง โอ้ต้องใช้เยอะมากเลยนะหนึ่งสองสามสี่สี่ตัว แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ มันเพิ่ม Attack มึงเป็นตัวละคร support แต่มึงเพิ่ม Attack สองอันเนี่ยนะ คืออะไรวะ ฮัลโหล เดี๋ยวดูตัวโจมตีบ้างนะ ตัวโจมตีตัวตัวโจมตี โอเค ตัวโจมตีมึงพวกมึงเพิ่ม เอช พี สองอัน แต่เพิ่ม Attack อันเดียว โอเค เกมดี very good เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test skill น้องกันนะอ่าเริ่มจาก นิฮาชิโนเอลนะ โอเค นิฮาชิโนเอลคีมันคือไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม อ่ากดออกก่อนโอเค มา ตีปกติไม่ติด skill ย่อย เนี่ยมันปืนมันปืนชัดๆเลยเว้ย ไม่แปลว่าผมคิดถูกเนี่ยเป็นปืนเฉยเลย เป็นทีมเผ่าขลุ่ยแต่มึงถือปืนเนี่ยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ยิงเข้าไป มาลอง ulti เห็นไหมมันก็ยังเป็นเออมึงเออจะเป็นปืนก็ได้ขลุ่ยก็ได้นะแล้วแต่มึงเลย <laughs> เอาเอาตามสะดวกเลยนะ ปั๊บอ่ะถ้าจับเอาด้านเอาด้านแหลมใส่คู่ต่อสู้ก็จะเป็นปืนนะแต่ถ้าเอาด้ามแหลมเป่าก็จะเป็นขลุ่ยแทนนะ โอเค make sense ไหม skill ย่อยไม่ติดเลยอ่ะเดี๋ยวเรา จากอยากเห็น skill ย่อยด้วยเดี๋ยวลองไปเรื่องก่อนจะติดแล้วกันนะแต่ว่า skill ก็ถือว่าเท่ดีนะถือว่าเท่อยู่ เป็นแบบ ยิงเป็นคลื่นเลยเลยอะไม่ใช่คลื่นมันแบบเหมือนวงแหวน เวทอะไรสักอย่างนะโอเคอันนี้เป็น skill ย่อยมา เนี่ยเออนี่ยังใช้ขลุ่ยโจมตีอยู่นะเห็นไหมเพิ่มอัตรา cri attack อ่านี่ออกแล้วละติดเอ่อ skill ย่อยละถือว่าโอเคต่อไปจะเป็น เอ่อ นินนี่นินนี่อยู่ไหนวะ โอเคจะเป็นนินนี่นะนินนี่สแปงโค มา หัวทองมาเลยมา ตีอันแรกติด skill ย่อยนะนี่ ปั๊บ เหมือนกัน อาวุธขุยมึงด้านหนึ่งเป็นปืนด้านหนึ่งเป็นขุยเหมือนกันเลยใช่ไหมทั้งคู่เลยใช่ไหมเนี่ย หรือมันอาจจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนคล้ายๆกับไม้เท้าแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนี้เหรอที่แบบว่าคล้ายๆกันอย่างนั้นใช่ไหม ขุยก็น่าจะแบบเหมือนเหมือนกันแหละโอเคมา นี้ป้าบ ไอสัตว์นี่มันดาบผนึกแห่งแสงยูกินี่หว่าเฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ ใครใครใครรู้จักนะดาบผนึกแห่งแสงนะของยูกินะคล้ายๆเลยอ่ะ ฮะอันนี้ยังใช้ปืนยิงเหมือนเดิม มีแบบขว้างไหมขว้างขุยไปปุ๊บขว้างขุยไปแล้วก็เด้งกลับมาอย่างเงี้ย เฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเจ๋งเลยนะ โอเคมาตีอันนี้ติด skill ย่อยอีกเหมือนเดิมป้าบ สุดไรนี่ไม่ได้ใช้เป่าไม่ใช่ไม่ได้ใช้ขุยเป่าเลยเนี่ย มา ไปเลยดาบผนึกแห่งแสง อย่างงี้ ดาบผนึกแห่งแสงปับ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 ตูม ถือว่าแรงไหมก็น่าจะแรงอยู่นะ ปั๊บปั๊บ ไปทีนึงดาบผนึกแห่งแสง อย่างงี้ มันชื่ออะไรนะซูเปอร์เนลเจลใช่ไหมมีตูมเข้าไป โอเค ไม่รู้นะผมว่ามันก็มันก็ถือว่าเท่อยู่แต่ว่า skill มันคล้ายๆกันก็คือมันจะเป็นแบบแท่งแหลมๆเหมือนกันน่ะแล้วก็ไปโดนคู่ต่อสู้นะคล้ายๆกันนะก็นั่นแหละแล้วตอนนี้เราก็มีแล้วนะ จี โอ นะแต่ว่าไม่เอาเป็นรูปปกนะเพราะว่าปก มุงเอสึเท่กว่านะก็เลยนั่นแหละช่างหัวมันเถอะ <laughs> ปกติเราจะมีธรรมเนียมก็คือเอาปกตัวละครใหม่ขึ้น ขึ้นเป็นปกไม่ใช่ขึ้นเป็นปกขึ้นมาเป็นโปรไฟล์ตัวละครนะจนกว่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกนะแต่ก็ช่างหัวมันเถอะนะ เทคนิคงี่เง่านะโอเคต่อไปก็ ตอนเนี้ยหอมันอยู่ เอ่อมัน คินโทกิตอนนี้มันติดอยู่แปดสี่ศูนย์ซึ่งวันนี้ผมเติมเป็นแพ็ค อันนี้ นี่นี่อันนี้ก็คือเอา เจ็ดพันสองร้อย หยกกับอันนี้ เพราะว่าเดือนนี้มันผมไปนู่นใช่ไหมผมเลยไม่ได้เติมพอกลับมาแล้วก็อัดไปหน่อยนึงเพราะว่าอันนี้มันหมดหมดพรุ่งนี้หกโมงเช้าแล้วก็แต้มผมยังขาดอยู่ แปดพัน แต้มผมก็เลยเติมนั้นไป เจ็ดพันสองร้อย ก็เติมรายวันก็คือครบพอดีได้นี่มา แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะเติมอันนี้อีกแพ็คหนึ่ง ไอตัว สี่พัน เนี่ยแหละไอตัว สี่พัน รูน สี่พัน แต้มรูนพรุ่งนี้เราก็น่าจะสุ่ม รูนได้พอดีก็ขอให้มันได้รูนป้าเลสึ ในพรุ่งนี้ถ้าไม่ได้นี่คือแบบกูจะ กูจะหัวเสียมากเลยนะ <laughs> จะหัวเสียมากเลยนะถ้าไม่ได้เนี่ยขาดอีกแค่อันเดียวนะขอเลยขออีกแค่อันเดียวเว้ยอีกแค่รูนเดียวเนี่ยจะครบแล้ว แล้วก็โทเซนด้วยก็ดีนะโทเซนขาดสองอันนะแล้วก็ปกติเราเอาอะไรวะนี่ใช่ไหมอันนี้แล้วก็บิคุยะโอเคเอาเป็นประมาณนี้ขอให้มันได้ ขอให้ได้ป้าเลสึหนึ่งเม็ดโทเซนสองเม็ดก็ได้ เอาไม่ต้องอะไรก็ได้กูขอป้าเลสึเม็ดเดียวอันอื่นไม่ต้องเอามาให้ก็ได้อะขอป้าเลสึเม็ดเดียวที่ยังไม่ซ้ำนะขอเถอะ ขอแค่นั้นเลยนะเราก็จะไต่หอกันจนตันเลยนะผมรับรองได้เลยว่าถ้าผมได้ รูนป้าเลสึผมเอาตันแน่นอนนะซึ่งคลิปจะเป็นกี่นาทีผมคงไม่อัดคลิปยาวจนถึงไต่ตันหรอกนะแต่ก็อาจจะแบ่งคลิปละสามสิบนาทีสามสิบนาทีไปเรื่อยๆนะรู้สึกช่วงนี้ถ้ามี มีคลิปเนี่ยมันจะค่อนข้างมีเยอะมากตอนนี้คือคลิปผมคิดไว้แบบเป็นสิบ สิบคลิปเลยใช่ไหมก็เท่าที่ผมบอกไปก็คือจะมีเป็นตัวละครดาบฟันวิญญาณแล้วก็เป็นตัวละคร Royal Pass ใหม่แล้วก็มันมีกิจกรรมไอ้นี่มาอีกเนี่ย อีเวนต์สองตัวนี้มาอีกแล้วก็รอบนี้จะเป็นอิจิโกะร่มกับไอเซนพัทมาด้วยก็ กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะปั้นกันตาเหลือกนะเออ โอเคคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะสิบกว่านาทีโอเคก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม